เพื่อนๆสงสัยกันไหมครับว่าราคาบิตคอยน์ที่สูงขึ้นจะมีผลต่อตลาดการเงินจริงหรือไม่ วันนี้ผมมีคำตอบครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆช่วยกด Subscribe กดไลค์และกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและก็ไม่พลาดการรับชมในคลิปต่อๆไปของผมครับ วันนี้ผมจะขอเล่าเรื่องดอกทิวลิป เพื่อนๆทราบไหมครับว่าดอกทิวลิปที่เราเห็นกันในทุกวันนี้ ในอดีตนะครับ เคยมีมูลค่ามากกว่า หนึ่ง ล้านบาท ถ้าเทียบกับราคาค่าเงินในปัจจุบันนะครับ ด้วยความที่เมื่อก่อนนะครับ ดอกทิวลิปกับชาวดัตช์หรือชาวเนเธอร์แลนด์นั้นได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ ในหมู่คนรวย ในหมู่คนที่มีฐานะการเงินที่ดี แต่ด้วยความที่ดอกทิวลิปสามารถออกดอกได้แค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น ก็คือในเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนกันยายน ทำให้พ่อค้าที่ต้องการจะนำไปปลูกเพื่อทำกำไร สามารถมาเก็บดอก เขาเรียกว่ามาเก็บหัวดอกนะครับ เพื่อไปปลูกได้แค่ปีละหนึ่งครั้ง ทำให้ความต้องการน่ะมันมากกว่าการผลิต ทำให้เกิดการซื้อขาย ซึ่งเป็นสัญญาการขายล่วงหน้า เหมือนที่เป็นการขายหุ้นในทุกวันนี้เลยนะครับ เกิดการออกสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ว่าโอเค นาย เอ ต้องการซื้อขายในราคาเท่านี้ ก็ออกใบสัญญาซื้อขายให้ ทีนี้พอนักเก็งกำไรมากขึ้น ราคาดอกทิวลิปก็ค่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับ สูงจนถึงจุดที่เรียกได้ว่าราคาต่อดอกนั้นถ้าเทียบในเงินปัจจุบัน มีมูลค่ามากกว่า หนึ่ง ล้านบาท พอสภาวะตลาดเกิดเรียกว่าฟองสบู่ คนขายก็ต้องรีบเทขายถูกไหมครับ ส่วนคนซื้อก็มองว่าราคานั้นมันสูงเกินไป ทำให้การซื้อนั้นน้อยลงมากๆ ราคาเลยดีดตัวกลับลงมาอย่างรุนแรงนะครับ สุดท้ายจากราคาถ้าเทียบกับเงินปัจจุบัน หนึ่ง ล้านบาท ราคาก็ตกลงมาจนเหลือราคาเท่าเดิมครับ ก็คือดอกละหลักหลักร้อยเท่านั้น อันนี้คือสภาพที่เรียกว่าเป็นฟองสบู่แตกครั้งแรกของโลกนะครับ ทำไมราคาบิตคอยน์ถึงได้สูงขึ้นอย่างมากเลยนะครับ สูงชนิดที่ว่าถ้าเราต้องการเทรดบิตคอยน์ในทางเทคนิคเราไม่สามารถรู้จุดที่เป็นเพดานของราคาสูงสุดได้เลย เพราะว่าบิตคอยน์ได้ทำลายเพดานทะลุเพดานไปจนไม่มีเพดานให้เหลือแล้วครับ ตอนนี้ราคาบิตคอยน์ปัจจุบันนี้อ่าหนึ่งเหรียญเท่ากับน่าจะประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่น เหรียญสหรัฐนะครับ คือราคามันแตะหลักล้านไปแล้ว แต่ทีนี้มันจะมีผลอะไรกับค่าเงินเรา หรือตลาดการเงินที่เพื่อนๆกำลังเทรดอยู่ รวมถึงราคาทองคำ จริงๆแล้วเนี่ยทุกๆสิ่งมันเกี่ยวเนื่องกันหมดเลยนะครับ เหตุผลที่ผมย้อนอดีตกลับไปในเรื่องของดอกทิวลิปนั้น ก็เพราะว่าผมต้องการจะพูดให้เพื่อนๆเห็นภาพว่าณปัจจุบันนี้ บิตคอยน์กับดอกทิวลิปมีสภาวะใกล้เคียงกัน แต่มันมีปัจจัยที่แตกต่างกัน ดังในเรื่องที่ผมจะเล่าดังต่อไปนี้ครับ เพื่อนๆทราบไหมครับว่าปัจจุบันนี้ ในทุกๆวันในทุกๆนาที มีการพิมพ์เงินออกมาใช้ตลอดเวลา ในประเทศที่เป็นประเทศมหาอำนาจ ประเทศที่ค่าเงินเขาได้รับการยอมรับถูกนำไปใช้ทั่วโลกนั้น เกิดการพิมพ์เงินตลอดเวลา คิว อี ย่อมาจาก Quantitative Easing ก็คือการเพิ่มสภาพคล่องให้กับสถาบันการเงินหรือธนาคารกลางของประเทศนั้นๆ ประเทศแรกที่ ถูก คิว อี หรือว่านำ คิว อี มาใช้ก็คือ ประเทศญี่ปุ่นครับ เนื่องจาก เกิดสภาวะซบเซาทางเศรษฐกิจ จึงทำการ คิว อี ขึ้นมาก็คือพิมพ์เงินอัดเข้ามาในระบบ แต่ว่าเขาไม่ได้พิมพ์เงินออกมาตรงๆนะครับ แต่เขานั้นได้ทำการซื้อพันธบัตรของรัฐบาลในมูลค่าที่มหาศาล เมื่อถูกซื้อพันธบัตรจำนวนมากนะครับ ธนาคารของประเทศนั้นๆ เขาจะทำการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ การลดอัตราดอกเบี้ยจะมีผลทำให้ดอกเบี้ยเงินฝากลดลง คนก็จะไม่อยากฝากเงินกับธนาคารถูกไหมครับ และทำให้ดอกเบี้ยเงินกู้ลดลง คนก็จะกู้เงินเพื่อนำไปลงทุนต่อยอด ใช่ไหมครับผม วันนี้พอธนาคารกลางเขาลดอัตราดอกเบี้ย คนก็จะมากู้เงินกับธนาคารต่างๆ แบงก์ต่างๆที่เป็นแบงก์ในประเทศนั้นๆนะครับผม เมื่อแบงก์ได้รับการกู้เงินก็ปล่อยกู้ปล่อยกู้จำนวนมาก เอกชนหรือว่าธุรกิจรายย่อยนะครับ เอส เอ็ม อี เขาก็จะกู้เงินและนำเงินไปทำธุรกิจ เมื่อเกิดเม็ดเงินในตลาด เกิดกำไร เกิดทุกอย่าง ทำให้เงินในระบบมันมีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้น สุดท้ายก็จะเกิดอัตราเงินเฟ้อ สภาวะเศรษฐกิจจะเกิดการคล่องตัวนะครับ แล้วก็เกิดการขยายตัวเกิดขึ้น อันนี้คือ คิว อี ครับ แต่ ในความเป็นจริงนั้น มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ คนจำนวนมากกู้เงินกับธนาคาร แต่นำเงินกู้นั้นไปเก็งกำไรในสินทรัพย์มีค่าครับ สินทรัพย์มีค่าได้แก่ทองคำ หุ้น ธนบัตร ตราสารหนี้ต่างๆ และบิตคอยน์ครับ เพื่อนๆ พอจะเห็นภาพไหมครับ นำเงินกู้ นำเงินกู้ที่ธนาคารได้ปล่อยออกมาให้เรา ในอัตราดอกเบี้ยที่ถูก นำเงินกู้ไปเก็งกำไร การที่เงินในระบบมากขึ้น เพราะการทำ คิว อี ทำให้ธนาคารปล่อยเงินกู้ออกมาจำนวนมาก แต่เงินกู้เหล่านั้นกลับไม่ได้ถูกนำไปเพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ หรืออาจจะนำไปใช้แต่ว่ามันน้อยมากๆนะครับ คนส่วนใหญ่ที่เห็นโอกาสในสินทรัพย์มีค่านั้น จึงคิดว่าการได้กู้ในดอกเบี้ยที่ถูกเป็นผลดีกับเขา เขาเลยนำเงินกู้นั้นไปลงทุนในทองคำในตลาดหุ้นในบิตคอยน์ทำให้สังเกตไหมครับ ในช่วงโควิดที่ผ่านมา เมื่อรัฐบาลกลางของสหรัฐลดอัตราดอกเบี้ย จนตอนนี้นะครับ ดอกอัตราดอกเบี้ยใกล้ติดลบแล้วนะครับ ตอนนี้อัตราอัตราดอกเบี้ยของธนาคารสหรัฐก็คือ ศูนย์จุดศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คือเข้าใกล้การติดลบมากๆเลยนะครับ จึงทำให้คนจำนวนมาก ไปกู้เงินและมาลงทุนในสินทรัพย์ มาซื้อหุ้นเก็บไว้ มาซื้อทองคำเก็บไว้ มาซื้อบิตคอยน์เก็บไว้ ทำให้สามตัวนี้ราคาพุ่งกระฉูด อย่างไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับ ทองคำพุ่งสูงสุดในรอบ ยี่สิบ ปี Bitcoin พุ่งสูงสุดในรอบตั้งแต่มี Bitcoin มา ราคาหุ้นสหรัฐเป็นบวกเกิดอะไรขึ้นครับ เท่ากับว่าราคาที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ มันสวนทางกับความเป็นจริง ใช่ไหมครับ เศรษฐกิจโลกที่หยุดชะงัก การเงิน การหมุนเวียน ทุกอย่างเกิดการล็อกดาวน์ คนตกงาน ปัจจุบันนี้มีคนตกงานเฉพาะในประเทศไทยก็หลักล้านแล้วนะครับ ทั่วโลกมูลค่าผมคิดว่าน่าจะหลักร้อยล้านแล้วแหละ แค่อเมริกาประเทศเดียวเนี่ยก็ก็หลายสิบล้านแล้วครับ แล้วเงินมันมาจากไหนครับ ก็มาจากการทำ คิว อี มาจากการปล่อยกู้ของธนาคารนี่ครับ เพื่อนๆลองนึกภาพนะครับ ในวันที่มูลค่าทุกอย่างมันสูงมากๆแล้วเนี่ย ถ้ารายใหญ่เกิดการเทขายจะเกิดอะไรขึ้นครับ เพราะฉะนั้นณเวลานี้ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับ เทรดบนความเสี่ยงที่ต่ำที่เรารับมือได้นะครับ ต้องอย่าลืมนะครับว่าราคาหรือการเทรดปัจจุบันมันเพี้ยนไปหมดเลย เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับระมัดระวังการเทรดให้มากนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมจะฝากในวันนี้ครับ และวันพรุ่งนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปตะลุยเทรดอีกครั้งนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยใช่ไหมครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดการรับชมในคลิปต่อๆไป